สวัสดีครับ อยู่ในอยู่กับผมในช่องพอพอ Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนที่มาจากคนที่ทำช่องเจมส์ปกกดครับ สวัสดีครับคุณโทพู
สวัสดีครับคุณพอเพียงยินดีมากเลยครับที่ได้มาร่วมช่องกับคุณ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
เรากำลังหาทางออกจาก จากซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะครับ เดี๋ยวนี่พูดว่าไงดี
ได้เลยครับ
นี่รู้เปล่าที่ของซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะเขาบ้าไปแล้วนะ เอาเหรอ เขาว่าไปแล้วโถพูทำไงดีอะ
อ่าเราต้องหาทางหนีไหมล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเราต้องหาทางหนีออกไป
โอ้
ข้ามกล่องนมเน่าพวกนี้ไปเร็ว
เอาละ
อ๋อได้เลยได้เลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเถอะ มีอะไรเนี่ย เอ้ยดูดิ คอนเฟกเว้ยซีเรียลคอนเฟกทำเหมือนของจริงเป๊ะๆเลย เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆเลย
ใช่แล้ว
ระวังละนมตรงนี้มันเป็นน้ำกรด อะไรเนี่ย
อืม
ดูดิดูดิ ซอสมะเขือเทศซอสมัสตาร์ดมันเป็นน้ำกรดนะ ผสมน้ำกรดด้วย
โอ้แสดงว่าอ้าว
อ้าวคุณตคุณถั่วพูตายไปแล้ว
<laughs> ผมนึกว่ามันกินได้เนี่ยสิครับผมก็เลยเดินไปดู
เอาแล้ว เอ้ย ฉันยืนอยู่ในรถเข็น
โอ้
มาเร็ว มาเร็วเอ้ย
ไปต่อกันเลยครับเฮ้ยตรงนี้เป็นโซนอะไรครับเนี่ย
โซนซอส ซอสมะเขือเทศอะเป็นซอสอะไรไม่รู้อะนี่ นายดูนี่สิ เอ่อ รอเพื่อนผมมาก่อนนะครับ โอ้คุณถั่วพูครับ คุณมาหรือยังครับ
ผมเป็นมือใหม่นะครับก็เลยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
ลองกระโดดให้ชิ้นส่วนมันมากระแทกกับตรงปุ่ม
นะครับ
save ตรงนี้ดูดิ มัน ถั่วพูมาคุยกับเขานี้เร็ว
โอเคครับ
นี่มันบ้าไปแล้ว นี่มันบ้าไปแล้ว ขวดโค้กใหญ่มาก ในขวดโค้กนี้มีสารเป็นที่เป็นน้ำกรดและเป็นสารก่อมะเร็ง จริงเหรอเนี่ย
โอ้เรางั้นเราต้องไปทางไหนดีที่จะไม่เหยียบโค้ก
ข้ามตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ล้อขอบตรงนี้ล้อขอบตรงนี้
โอเคครับ
เอ้ยค่อยๆค่อยๆ
ชึบชึบ
เอื้อ
<laughs> โอ้ตรงนี้เป็นด่านไอศครีมครับคุณพอเพียง
เฮ้ยรอด้วยรอฉันด้วยรอฉันด้วย
ตรงนี้เป็นไอศครีมแต่ว่า
นมไอศครีมแซนด์วิชเหรอ
แต่ว่ามันเหมือน อ่าไม่ใช่ครับเป็นโอ้ยเป็นน้ำแข็งเลยครับมันจะลื่นมาก
เฮ้ยไอตรงไอตรงเนี้ยมันเป็นน้ำกรดไอไอไอ
ๆเราต้องค่อยๆนะครับ
ไอตรงขนมปังไอแท่งขนมปังอ่ะเป็นไฟแช่แข็งอ่ะ
เราจะไปไงครับเนี่ย
ต้องอย่าให้โดนอย่าไปโดน
โอเค
ฉันผ่านแล้ว เย้ save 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 เฮ้ยบ้านบอลบ้านบอล
ตอนนี้เป็นโซน
นี่นี่เกทำอะไรเนี่ยทำไมต้องมาขึ้นตัวฉันด้วย
นะคะ
โอ้โห
ดูเหมือนโซนนี้จะห้ามเอาของกินและน้ำดื่มมานะครับ
แต่ฉันจะเอามันจะทำไม
ใช่แล้วเพราะนั้นเราก็เริ่มกันเลย
เร็ว รีบขึ้นไปบนบ้านบอลเร็ว
โอ้ฉันอยู่ในบ้านบนคุณพอเพียง นี่
มาทางนี้ทางนี้เฮ้ยระวังหน่อยโดนนมเนี้ยนมมันอาบยาพิษ
ไปต่อเลยนะครับ โอ้ไม่นะต้องค่อยๆแล้ว โอเคทางนี้ไปต่อได้ เหมือนของจริงเลยเนาะ ตรงนี้ตรงนี้เดินได้เลยครับ
เร็วเร็วเร็วขึ้นไปตรงนี้เร็ว เฮ้ย อันนี้อย่าอย่าโดนโดนได้เหรอ
เดินได้ครับ
นี่ล้อขอบครับล้อขอบครับ เหมือนที่ฮาร์เบอร์แลนด์เลยอะ
ใช่แล้วพอเพียงก็เคยไปอย่างนั้นหรือโอเค
ไม่เคยไปแต่เคยเห็นใน YouTube
ผม ผมกำลังรอลงสไลเดอร์ครับ
เราลงไปพร้อมกันเลยนะครับผู้ชมครับ จะรอดไหมนะครับ ไปเร็ว
เออวู้
วิ โอ้โหโอ้โห
โอ้
กระแทกเลย
ลงไปที่บ้านบอลนะครับตรงนี้เป็นตุ๊กตานะครับ
เฮ้ยดูดิดูดิ ฮิปโปฮิปโปน่ารักอะ
ใครผ่าน
น้องหมีน่ารักอะ
ใครผ่านด่านซูเปอร์มาร์เก็ตได้ก็จะสามารถเลือกได้หนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับ เลือกไปไม่ได้วะมันบั๊ก อ้าว คุณโถผู้ตายซะแล้ว เฮ้ยมีไอดีเติมเกม Roblox ด้วยอะ
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำกรด
เฮ้ย ตรงนี้เหยียบเหยียบลูกบอลไปอะ เอื้อ น้ำที่ล้างลูกบอลเป็นน้ำกรดนะ ลืมบอกไป
อ้าว ก็ว่าเมื่อกี้ผมตัวสลายเลยนะครับวิกหลุดเลยนะ โอเค ตรงนี้เป็นโซนอาหารนะครับคุณพอเพียงเป็นผัก
โอเค รอฉันด้วย ฉันต้องค่อยๆละ
น้ำอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ
น้ำสี สี สีอะไรไม่รู้เนี่ย
ตอนแรกเรากะว่าจะมาซูเปอร์มาร์เก็ตแบบซื้อของดีๆแต่ว่าเจ้าของ
เฮ้ย เจ้าของร้านเจ้าของร้านที่ชื่อว่า
กับ
อ่า ผู้จัดการ ผู้จัดการนินนะครับ เขากลายเป็นบ้าไปซะแล้ว ใช่ไหม ผู้จัดการนินกลายเป็นบ้าไปแล้ว อีดีก็เป็นบ้าอะไรไม่รู้อะ น่าจะโดนล้างสมองนานะครับ ผู้จัดการนิน
คุณพอเพียงครับโซนนี้น่าจะเป็นลูกน้องนะครับที่เขามาทำงาน
ใช่ครับเขากำลังปาองุ่น องุ่น
ไม่ใช่ครับ ข้างหลังนี่ครับ
นะ ลูกน้องเขาโดน เขาโดน ลูกน้องเขาโดนผู้จัดการนิน นินบังคับนะครับ
โอเคตรงนี้ก็เป็นลูกน้องอีกคนนะครับ
นะครับโทพู
โอเค
ฉันจะผ่านไปไงดีเนี่ย
เราวนไป แปะ
เอื้อ เฮ้ยระวังล่ะ
โอ้ค่อนข้างยากนะครับ
มันยิงหัวแตกเลยอะ
หัวแตกจริงๆอ๋อกล้วยมันออกไปพร้อมกับส้มนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินทีเดียว
เอือ เฉียว เอือ
โอเคผมผ่านไปแล้วนะครับ
ฉันผ่านไม่ได้เนี่ย
โอเคต่อไปเป็นสมุดแล้วนะครับเป็นห้องสมุด
โซนอะไรอะครับ
โซนห้องสมุดแล้วครับ
รอฉันด้วยรอฉันด้วย โอเคโถ
เอ้ยทำไมผมไม่ตายครับ
อุ้ยผ่านแล้วเย้มา save เร็ว save เร็ว มาเร็วมาเร็วเข้าห้องสมุดมาเร็วนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
เหมือนจะเป็นเขาวงกตห้องสมุดนะครับเขาวงกตแห่งความรู้
ใช่ครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นหนังสืออาจารย์ขวัญชัยนะครับ
ใช่ครับอ่ะนี่เดี๋ยวดิเจอหนังสืออาจารย์ออยด้วย
ว้าว เจทางนี้ตันนะครับ
ดูนะครับผู้จัดการนินนี่โอ้โหท่าทางจะรักการอ่านหนังสือมากเลยใช่ไหมครับคุณถั่วพูผู้จัดการนิน
ไม่ครับ
เฮ้ยนี่ปูนขาวนี่อ่ะผู้จัดการนินนี่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมดูดิสร้างสร้างสร้างห้างก็สร้างไม่เสร็จ
โอ้ ใช่แล้วครับ แถมยังอ่า โอ้ยปูนตรงนี้แข็งมากเลยนะครับคุณพอเพียงห้ามลงมาเด็ดขาดเลยนะครับ
ปูนน้ำกรดใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ปูนกรดชัด
เหมือนจะมีหนามด้วยนะครับอันตรายมาก
ๆน้ำเหล็กเหรอ
ๆใช่อ่าตกอีกแล้วครับ
save ยังเนี่ย
ยังเลยครับ
ออสโทพุส ฉันจะรอนะฉันจะรอ
โอเค โอ้ต่อไปเป็นอะไรนะครับคุณพอเพียงบอกคุณผู้ชมหน่อยสิครับ
ขึ้นบันไดเลื่อนไปอ่ะ มาเร็วมาเร็วเอ้ยมีเพื่อนฉันด้วยเป็นฝาแฝดฉันด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็วค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ดูนะฉันจะตายให้ดูนะเดี๋ยวฉันจะลงบ่อปูนเอือก save ยัง
โอเคครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว save ตรงเนี้ย save ตรงเนี้ยดูดิเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลด์ดูดิ
โอ้ อันนี้ทอดด้วยน้ำมันที่ร้อนมากถ้าโดนอาจถึงตายได้เลยนะครับ
ใช่ครับน้ำมันน้ำมันร้อนผสมน้ำกรดครับ
โอเค save กันเถอะโอ้ต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
เอ้ย แฮมเบอร์เกอร์อะไรเนี่ยโอ้โหสีแบบดูไม่น่ากินเลยไม่มีเมล็ดงา เฮ้ยดูดิเบอร์เกอร์คิง
<laughs> โอ้สั่งสั่งเบอร์เกอร์ไหม
โอเคเอื้ออย่าโดนน้ำมันนี่แหละน้ำมันเป็นน้ำกรด
น้ำมันที่ทอดเฟรนช์ฟรายสินะ
ใช่เป็นน้ำกรด ขอน้ำกรดทอด
เดี๋ยวผมขอสั่งเบอร์เกอร์แป๊บนึงนะครับขอเบอร์เกอร์ที่หนึ่งครับแหวะ
เอ้ยเกือบตกเกือบตก
อ่า
เอ้ยฉันไปสั่งเบอร์เกอร์แป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ
เฮ้ยของคุณแอก
อ่ะเหมือนพนักงานจะไม่ต้อนรับเราเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ นี่นะครับเรามา
อ่าคุณพอเพียงครับ
อะไรครับคุณ
ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีนะครับ
ไม่รู้ดิ
ทางโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับสามารถเอาไปซักได้
โอ้ดูดิดูดิ คุณโอโบครับดูนี่ดิครับโอ้โหเสื้อผ้านี่กองยับโอ้โหได้กลิ่นเน่าเต็มเลยแสดงว่าผู้จัดการนี่นี่คงจะไม่ใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าเลยนะเนี่ยคุณจมไปในเสื้อผ้าเหรอ
อะ <coughs> รู้สึกเป็นเน่ามากเลยครับ
ใช่ครับ
มันมันดูดเราลงไปเหมือนน้ำโคลนเลยครับ
ไหนนี่เขาพูดว่าไงดิ เออประตูนี้มันพังแล้วไง คงต้องไปอีกทางนึงแล้วแหละ โอเคเคเคพนักงานเขาบอกว่าประตูมันพังอ่ะ เราไปทางนี้กัน
โอเค
ประตูเหล็กโอ้โหฟกลิฟต์ดูดีขึ้นไปตรงนี้เราขึ้นไปตรงเนี้ย
โอ้มันจะเป็นห้องเก็บของนะครับ storage
ห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเก็บส่งของเสื้อผ้า
โอเคอ่ะผมตก อาจจะค่อยๆไปนะครับ
โอเค เอ้ยทำไมฉันถึง เออตก ฉันตกกระถูภู
โอ้ ฉันเห็นรองเท้ายี่ห้ออาดิดาสด้วยครับ
ไหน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 ฉันตกเนี่ยโอ๊ย ฉันตกโอ้ย
โอ้ทางนี้ค่อนข้างไปยากนะครับ
ไหนไหนไหนทางไหนค่อนข้างไปยาก
หันมาข้างบนสุดเลยครับมันจะแยกมากๆ โอเคผมรอคุณอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะไปทางท่อระบายอากาศ
เอ้ยตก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 
ผู้จัดการนินนี่ค่อนข้างใจร้ายนะครับ
ใช่ครับไม่ให้เงินเดือนพนักงาน ฉันขึ้นไปไม่ได้
สู้ๆครับคุณลาบี
เอ้ยมาฉันติดอะ ฉันไปไม่ได้โอ้ยตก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 โอ้โหตกมาใหม่เลย
คุณทำได้ครับผมรู้
ไหนเนี่ยโอ้โห มันสูงแค่ไหนเนี่ย คุณผู้ชมครับ
ถ้า
ขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
คุณต้องมาถึงตรง Adidas ก่อนนะครับ ตรง Adidas นี่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าจะ มึน
เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้กระโดดซ้อนหัว เฮ้ยมันทำฉันตกมันทำฉันตก
ฉันจะยืนขวางคนอื่นไว้ได้ไหม โอ้มีคนตกโอ้น่าสงสาร
เอ้ยฉันเดินเลยอีกละ
ชั้นบนสุดนี่ห้ามตกเลยนะครับถ้าตกหมายหมายความว่าเริ่มใหม่เลยนะครับเอ้าผมตก <laughs> ผมเริ่มใหม่อีกเลย
อ้าว เฮ้ยขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว
แล้วผมตกไปใหม่แล้วครับคุณพอเพียงเอ้ย
เอ้ยฉันขึ้นมา เฮ้ยทะลุแมปเลย
รอสักครู่นะครับ
โอเคทางนี้แคบมากครับ
อ๋อคุณมาถึงไอ้นี่สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้ยจะตกจะตก
โอเคผมเห็นคุณแล้วครับคุณพอเพียง ผมอยู่ข้างหลังคุณ <laughs> ไม่นะครับโอเคผมมาถึงแล้ว
เอ้ยตก
ผมอยู่ที่เดิมแล้วตอนนี้
รอฉันด้วยฉันตก
อาจจะตัดคลิปให้คุณผู้ชมดูตอนที่เรามาถึงแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ยากเลยหรอกฉันแค่เดินตก เออฉันเกลียดฉันเกลียดฉันเกลียดที่อย่างนี้ เอือกโอ้โหตกมาอีกแล้ว
โอ้คุณพอเพียงต่อจากทางนี้ขึ้นมาปุ๊บเราจะมาทางท่อระบายอากาศนะครับ
เหรอมัน skip skip ได้นะก็จริงอยู่แต่มันเสีย Robux
ใช่ฉันจะซื้อ Robux สักหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านจะสักกี่บาทกันแน่เนี่ย
ใช่
โอ๊ยตกอีกแล้วโอ้โหผ่านยากยากคุณผู้จัดการนี้นี่มันจัดสรรของอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ใช่เลยครับทำไมไม่ทำเป็นบันไดให้ขึ้นดีๆนะครับสงสัยจะขี้เกียจ
ใช่ครับ ใช่ครับพนักงานผู้จัดการนี้นี่ไม่เอาไหนเลย
ตอนนั้น ตอนนั้นปูนก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับทำให้คนตกไปตายตั้งหลายคน
ใช่ตกไปตายกี่คนแล้วเนี่ย
อ่าคิดว่าผู้จัดการนินอาจจะเป็นหุ้นส่วนกับผู้จัดการทีนะครับที่ชอบอาละวาดในวัด
<laughs> ใช่ครับ
อืม
เอ้ยฉันขึ้นไม่ได้
พอเพียงดูในช่องแชทได้เห็นปะไอคนไอเกมเมอร์ขาช็อกบอกว่า get out rabbit identity มันบอกให้พอเพียงออกไปอะ
เอ้า ทำไมวะฉันทำอะไรผิด
<laughs> นั่นน่ะสิ ไปขวางทางมันหรือเปล่า
โอ้หาเรื่องหาเรื่องไม่ฉันไม่ได้ห่างทางน่าจะเป็นคนอื่นเปล่า
ใช่อาจจะจำชื่อผิดนะฮะ
อย่าไปสนใจเลย
พวก toxic ในเกมก็มีใช่ไหมในเกมนี้
ในเกมนี้ก็มีแต่เป็นแต่มันจะด่าภาษาไทยไม่ได้
อ่าฮะ
เอ้ยฉันมาแล้วฉันมาถึงแล้ว
โอเคสู้ๆนะครับค่อยๆครับค่อยๆเดิน ตอนนี้เรารอพอเพียงไต่เขาเอเวอเรสต์มาสองวันสามคืน
เออเออ
ผม
โอ้ยโอ้ย
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับใจเย็นครับ เดี๋ยวผมเข้ามารอนะครับ
โอ้ยจะตกจะตก
อย่าตกนะครับอย่าตกนะครับนิดเดียวนิดเดียว กั้นใจครับอึดอึดอึดโอเค มา
เยี่ยมผ่านแล้ว
ทางนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับคุณพอเพียง
ใช่ครับ เฮ้ยระวังโดนโดน
โอเค สนิมเคลอะเลยว้า
เอื้อ
ไม่แน่ <laughs> เราไม่แน่ใจนะครับ
ปั่นตัวขาดเลย
ว่ามันคมคมหรือว่าสนิมหรือเป็นเพราะสนิมนะครับ
น่าจะเป็นเพราะสนิมแหละ
อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ
เฮ้ยขึ้นขึ้นไปกันไปกันคุณผู้ชมครับ
เอ๊ะ ไปกันเถอะโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระแทกกันเลย
้ ล้มเลย
ดูนะครับเราผ่านมาถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหด่านเดิม้
โอ
ระวังด้วยล่ะ
ทำไมนิ้วกดได้วะ
เฮ้ยโทฟูมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราน่าจะเราน่าจะถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะ ประตูนี้มันพังแล้วเราต้องไปห้องห้องเนื้อห้องแช่เนื้อ
ประตูพังอีกแล้วเหรอ
ต้องไปห้องนี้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  โถโพ
โอ้ไม่นะ
ฉันว่าอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลย
โอ้
save ก่อนเลยโอ้โหเนื้อเน่ามากผู้จัดการนี่มันดองเนื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ อาจจะเป็นเนื้อสัตว์อะไรสักอย่างนะแหวะ เน่ามากเลยครับแค่โดนแล้วก็ตายเลยนะครับ
โอ้โห แสดงว่าต้องมีแบคทีเรียแน่นอนบวกน้ำกรดโอ้โหดูดิตรงก้นๆเนื้อโอ้โห คราบเขียวๆขึ้นเต็มเลย
ผมตายแล้วครับ
เอาเหรอฉันผ่านมาแล้วเฮ้ยตรงนี้ยิ่งนะยิ่งตรงนี้ยิ่งน่ายิ่งยิ่งเขายิ่งยิ่งยิ่งน่าเกลียดยิ่งสกปรกยิ่งกว่าที่นี่อีก
สักครู่นะครับกำลังไป โอ้ ใช่โอ้โห คุณแช่เนื้อมากี่ปีครับเนี่ยผู้จัดการนิน ถ้าเราไปจากที่นี่ได้เราต้องไปแจ้งตำรวจ
ใช่แจ้งตำรวจตำรวจซันใช่ไหมตำรวจซัน
ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จบโอ้ <laughs> จบด่านนี้ไปร้านไอ้นี่ไหมคนขายเนื้อ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันต่อเนื่องจากไอเพราะว่าเนื้อเนื้อที่ส่งมาให้ดินขายเนี่ยมาจากเนื้อร้านนั้นแล้วก็ต้องไปสืบหาข้อมูลให้ตำรวจ
ร้าน ผู้จัดการไอนิน
ใช่แล้ว
แล้วก็ส่งมาให้ผู้จัดการทีผู้ที่อาละวาดในวัดแล้วก็เอาเนื้อพระมาทำ
เนื้อพระ
ใช่
<laughs> โหดเกิน อ๋อเพราะว่าทีมันไปอาละวาดในวัดไง
ใช่ใช่ใช่ฆ่าพระพิสิทธิ์วิหารการ พระอาจารย์ต้นกล้า
เอ้า ใจเย็น
<laughs>
เนื้อเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อใครสักคนนะครับ
อาจจะเป็นเนื้อต้นน้ำก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
ใช่ไม่ได้ไปดู
โอ้เลเซอร์ที่มันเลเซอร์ที่มันแบบ เลเซอร์ที่มันมันทำให้ชีวิตฉันยากขึ้นเยอะเลย
อ่า แตกแล้วครับ
เอื้อ เฮ้ยไม่มาทางด้านขวาไปด้านขวาไปด้านขวา
อ่า โอเคครับ
เอื้อ
ด้านนี้ค่อนข้างยากนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าช่อง ค่อนข้างน้อยนะครับ
แคบ เอื้อ ฉันเฉียวโอ้โหกระโดดข้ามไม่ดีเว้ย
เออ
โอ้ยเมื่อกี้มีคนเฉียวฉันอะ
<laughs> ฉันก็ตายแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้มีคนชื่อคนขึ้นมาโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าเลย ยืนขวางหูขวางตา ตอนนี้นะครับผู้ชมครับผมผมจะรอดไปได้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยเกือบเกือบ เอ้ยผ่านอ้าวผ่านไม่ผ่าน เอื้อ เฮ้ยต้องเข้าลิฟต์ต้องไปทางลิฟต์นั่นน่ะไปทางลิฟต์นั่น
โอเคครับผมจะรีบ
เอื้อ
โอ้
โอเคครับจังหวะนี้นะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับเอื้อ อีกแล้วฉันตาย รู้สึกว่าด่านนี้มันจะยากยาก
โอ้
ว่าไหมครับ
เราต้องผ่านไปให้ได้ครับ ไม่งั้นเราจะไป แจ้งตำรวจไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยนิดเดียวเองสองบล็อกฉันจะถึงแล้วตายก่อน เออ เครียดเลยครับ คนอื่นเขาผ่านไปหมดแล้วครับคุณพอเพียง
ฉันผ่านแล้วผ่านแล้ว
ใช่เราสักครู่นะครับ
เอ้ยไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วฉันรอฉันรอ
ได้เลยครับ
ขอหนึ่งขอหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณถั่วพูนนะครับ ฉันต้องไปยีหน้าผู้จัดการนินให้ได้ครั้บ
มาแล วไปกันเถอะคุณพอเพียง
โอเค
ขึ้นลิฟต์
เฮ้ยตรงนี้มีรักระบบรักษาความปลอดภัยด้วยเว้ย
แต่ตาย เอ้าพอเพียงฉันมาเกิดด่านเลเซอร์ใหม่เลย
เอาละ
ตายแล้วจบแล้ว
เอื้อ ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีดาเลเซอร์มันต้องผ่านไปเรื่อยๆห้ามตายเด็ดขาดถ้าเราตายเราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เราต้องค่อยๆผ่านไปนะครับ เอื้อ ฉันเกลียดเลเซอร์ เลเซอร์กว้างว่ะ
โอเคผมมาถึงด่านขนส่งสินค้าแล้วครับ
โอเค เอ้ยอย่าตายล่ะ
นี่ฉันมาถึงคนคนพูดแล้ว ขึ้นลิฟต์นี้เพื่อไปที่ ลานจอดรถของสตาฟ
โอ๊ยตาย ระวังตัวด้วยล่ะ ฉัน ฉันจะไป ฉันจะไป ฉันจะไปให้ได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้
เหมือนประตูนี้จะล็อกนะครับเราต้องไปทางโน้นเพื่อไปที่ลานจอดรถของสตาฟ แปะไป
เอื้อ ตายอีกแล้ว นึกออกแล้วโทพูกลับมาก่อนได้ไหมเดี๋ยวต่อตัวกันได้ปะต่อตัว
ต่อตัวยังไงหรือ
คือเราขึ้นกระโดดอยู่ยืนบนหัวโทพูอ่ะ โอ้ฉันเดินเฉี่ยวอ่ะ
สู้ๆนะครับ
อือหือ มันจะยากไปถึงไหนกันเนี่ย โอเค ฉันผ่านมาแล้ว ต้องใจเย็นหน่อย ต้องใจเย็น ค่อยๆ
คุณพอเพียงเสียงหนึ่งคุณพอเพียง
ตอนนี้ฉันด่าเลส เอ้ยผ่านแล้ว
ฉันเห็นคุณแล้วมาแล้วครับคุณพอเพียง
โอเค ฉันต้องค่อยๆผ่านไป ฉันต้องค่อยๆไปช้าๆ ดูนะดูนะครับ ดูนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เอา มีให้ save ไหมเนี่ย
มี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 
เยี่ยม
<laughs> ตายอีกอะหัวหลุดวิกหลุดหมดเลย
โอ้โห เห็นศพแล้ว โอเค
โอ้
ผ่านแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ผ่านแล้วครับจังหวะนี้คุณผู้ชมครับ ไปเร็วขึ้นลิฟต์หนีไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปกันไปกัน
โอ้นี่ไงลานจอดรถรีบไปเลยครับ
รถมันเอาไม่ได้ ขับไม่ได้ เฮ้ยไปเร็ว
เย้เอายังเลยนะครับเนี่ย
เอายังยังมันยังมีนั่นอยู่นะ
โอ้โห นี่ปล่อยทะลุมาถึงข้างนอกเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ทะลุกระจกแตกเลยอะ
ลองไหมพอเพียงอาจจะลองหลบ
เฮ้ยตรงนี้มัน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 มาไม่ถึงมันมาไม่ถึง เฮ้ย save เนี่ยเดี๋ยวจะต้องขับรถบรรทุกแล้วล่ะ
นี่แต่ปุ่มสีเขียวนี่เอ้ยสีฟ้านี่เพื่อวิ่งเร็วขึ้น ไปเลย
วีโอย
โอ้โห
เข้าสารกัมมันตภาพโอ้โหหัวลงน้ำหัวลงโลกตาย
โอ้โหตาย <laughs> อาจจะต้องกระโดดนะครับคุณพอเพียง เอาเอา
เอื้อ
ฉันลอยไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยทำไมมีคนผ่านไปได้วะ เฮ้ยผ่านไม่ได้วะทำไมผ่านยากจังวะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยทำไมมันยากจัง <laughs> เดี๋ยวสักคนพอเพียง
ชิ้นส่วนกระจายกระจายเลย
จะ ต่อได้ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยจะผ่านได้แล้วอีกนิดเดียวโอ้ตกแมปไปแล้ว
โอ้โหมันโดนสารกัมมันตภาพรังสีโอ้โห
โอ้ยนิดเดียวพอเพียง
เฮ้ยเกือบนิดอีกนิดเดียวผ่านเกือบผ่านแล้ว
มันต้องกระโดดตอนไหน
โอ้มันยากอ่ะ ผ่านยัง เอื้อ นี่มันผ่านยากจริงๆเลยนะ
อ๋อพอเพียงหรือจะเป็นแบบนี้พอเพียง
ฮะ
เรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยเดินไปก่อนให้ใกล้ๆไม้กระดานแล้วค่อยกระโดด
อืม
ใช่ไหม ไม่ได้
เอาทำไมฉันหน้าคว่ำวะ เฮ้ยฉัน เฮ้ยมันกระโดดมันมันข้ามไม่ทันเว้ย
อาจจะต้องอ่านนะว่ามันบอกว่าอะไร
อ๋อให้กระโดดเหยียบเส้นสีฟ้านี้มันจะเป็น speedrun โอ้ยผ่านยากเว้ย
เฮ้ยพอเพียงหรือว่าเราอาจจะต้องมาตั้งหลักไกลๆแบบนี้เลย
เฮ้ยจริงด้วยทำไมฉันถึงคิดไม่ถึงนะ
ไม่ถึงอยู่ดี
เอานะ เอานะเดี๋ยวมาถ่ายไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> อ่า
เอานะ โอ้โหไม่ผ่าน
เอ้าตาย <laughs> มาโดนผลไม้ชนตายเมื่อกี้
อ้าวเหรอ จะผ่านไปไงดีครับผู้ชมครับ
นั่นน่ะสิครับอาจจะต้องกลับไปดูคลิปพี่แป้งไหม
เฮ้ยไอดีคลิปพี่แป้งมันไม่มีแบบนี้นี่เขาให้ขับรถบรรทุกไปนี่หว่า
จริงด้วย
มันอัปเดตใหม่ให้มันเล่นยากกว่าเดิม อะไรเนี่ย ขอจบคลิปทว่าจบคลิปดีกว่าว่าไม่ชาตินี้ไม่ทางผ่านแน่นอน
ใช่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ